เซย่าทองเจือจัดงานเปิดตัวซิงเกิลแรกในชีวิต ผ่านไปอย่างสุดประทับใจในค่ำคืนอันแสนพิเศษในงาน First Debut Single MV Premiere and Press Conference จากค่าย Lil Brat Records ค่ายเพลงน้องใหม่ไฟแรงเปิดตัวศิลปินคนล่าสุดเซย่าทองเจือ รวมไปถึงปล่อยเพลงและมิวสิกวิดีโอเพลง Sometimes แพ้ความผูกพันให้ได้ชมพร้อมกันครั้งแรกในบรรยากาศภาพยนตร์ณโรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์โดยมีผู้บริหารค่ายอย่างพีททองเจือและเจงวิไลลักษณ์ทองเจือร่วมด้วยมีย่า พิชชา โรเตอร์ พร้อมด้วยอดีตนักแสดงชื่อดังอย่างน้ำผึ้ง ภานุชนาถทองเจือ และลูกสาวน้องไทน่า และเหล่านักแสดง หลุย เฮสดาซัน แชปวรากร นักแสดงช่อง7 ตังเม เมธาวี นักแสดงช่อง 8 และคนดังอีกมากมาย ตบเท้าเข้าร่วมให้กำลังใจกันแน่นโรงภาพยนตร์เลยทีเดียว โดยเซย่าได้เล่าว่าเพลง Sometime หรือแพ้ความผูกพัน วันนี้อยากขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมที่ทำให้เซย่าได้มายืนในจุดที่ทำในสิ่งที่เซย่ารักฝันและเดินทางมาตามเส้นทางนี้มาตลอด ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มีย่าโรเตอร์และทุกๆคน ขอฝากให้ลองติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลง Sometime ในช่อง YouTube Lil Brat Records และสามารถฟังเพลงนี้ได้ทุกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์ม และขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้เซย่าด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าครอบครัวทองเจือเขาช่างอบอุ่นซะเหลือเกิน ไม่ว่าพี่เซย่าหรือน้องมีย่าจะออกเพลงใหม่ก็จะมีครอบครัวตามไปให้กำลังใจเสมอนั่นเอง ครอบครัวสุขสันต์มากๆจริงๆ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า